สบายดียามเช้าพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ 5 โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 6 โมงยังนิดหนึ่ง พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง ลุกมาแต่เช้าๆ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับข้าวให้เด็กๆ กินก่อนไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน แม่น้อยสิมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เอาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ พี่น้อง อากาศดีดี หากคือรู้สึกจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ 2-3 มื้อนี่ เย็นเย็นแนวใดแนวหนึ่ง อ่ะ มาได้สิไปนึ่งข้าวกันเลยเนาะ กล้วยเฮาก็สุกคาเครือพี่น้องเอ้ย พ่อวันเลยพันออกมาห้อยไว้กิน ไผอยากก็กิน ยามมื้อเช้า มันสุก สุกคาเครือเลย สุกหลายอยู่ สบายดีพี่น้อง ดังไฟเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งข้าว เสร็จ ขั่วไก่ ขั่วไก่เอาใส่ขิง ข้าวเช้า เรียบร้อย แม่น้อยก็ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาสับไก่ สิขั่วไก่เอาใส่ขิงให้เด็กๆ กินก่อนโรงเรียนพี่น้องเอ้ย น้องนัดก็เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้อง ขั่ว สิขั่วบ่ลูกนี่
ขั่วไก่ใส่ขิง
เอา อีหล่าสบายดีลุงป้าดู
สบายดีจ้า เอาของฝาก
สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเด้อนัดเด้อ หั่นเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็หั่นขิงนั่น ทุบๆ ขิงให้มันน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นั่นนัด ข้าวเฮาก็สิสุกแล้วพี่น้อง นึ่งข้าว แต่มื้อนี้ว่าคือแดดอยากออกแน่ ฝนอยากตกแน่พี่น้อง น้องทองก็แบ่งหน้าที่กันกับไอ้นัด เฮ็ดเวียกคนละอย่าง เอาไป เอาเข้าไว้ มันบ่เปื้อนบ่ ไผเอามาแกว่งถิ่มของข่อยฮะ เออ ผู้เอาไปเข้าโลด ทองถือเข้าโลด เดี๋ยวลืมอีก ถือเข้าเลย เอากะต่าเข้าเลย เดี๋ยวเฮาก็มาจูดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย อันนาเคลียร์เข้าเด้อ เด้ เด้ ถุงยางในตีนนั่น หยิบเข้าโลดนั่น เห็นนั่น นั่น เออ เผาโลด อายกับเจ้า เออ เด้ เด้ สีขาวๆ นี่หั่นคือกันนั่น นี่ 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 ทองมาเก็บเข้าทอง นี่ นี่ มาเก็บเข้าอยู่ในนี่อีก นี่ นี่ เก็บฟืนน่ะใส่น้ำมันจั่งลุกดน หั่นเด้ เออ เออ ເຜົາມັນ. ດຽວເອື້ອຍນັດເຮັດຂອງກິນແຫຼະ. ອັນນັ້ນເອົາໄວ້ອັນນະຮະ. ພີ້ເອົາມາພີ້ ບໍ່ຕ້ອງຖິ້ມມັນນະ ເອົາມາພີ້ມາ ເພື່ອເຮົາໄດ້ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້. ເອົາໃສ່ຢູ່ໝໍ້ໄຟມັນລຸກຕິ ມັນຈັ່ງລຸກ. ໂອ້ຍເນາະ. ເອີ ເອົາກອງໄວ້ອັນນັ້ນນະ ແມ່ນ ອັນນີ້ ເພື່ອໄດ້ໃຊ້ໄດ້ສອຍ. ນ້ອງນັດຂົ້ວເລີຍລະບໍ່? ໂອ້ຍ ມືດໆ ມົວໆ ຢູ່ນີ້.
ມາທາງນີ້ເດ້. ຊິເຮັດ
ເອົາໃສ່ຂີງກ່ອນບໍ່?
ໃສ່ຂີງຫຼາຍໆ ມັນຈຶ່ງຫອມ.
ເອົາໄກ່ລົງບາດນີ້ລູກ.
ໃຫ້ຫອມກ່ອນ.
ແຮງໆ ມັນຈັ່ງບໍ່ຄາວ. ເອີ ເຮັດອາຫານເຊົ້າແລ້ວ ແລ້ວເຂົາກໍຊິໄປອາບນ້ຳແມ່ນບໍ່? ເຮັດປະໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວເຂົາກໍຊິໄປອາບນ້ຳ ນຸ່ງເຄື່ອງແລ້ວຈັ່ງລົງມາກິນເຂົ້າພ້ອມກັນເດີ. ເອົາໄກ່ລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຈັ່ງຂົ້ວໄກ່ໃສ່ຂີງ ພິກບໍ່ແລ້ວເຮົາຈັ່ງອັນນັ້ນໃສ່ເນາະ ພິກເນາະ ຊອຍໃສ່ເນາະ ພິກດິບເອົາ ນີ້ລະວ່າ.
ຂົ້ວໄກ່ສຸກກ່ອນ ປຸງບໍ່ ຫຼືປຸງເລີຍແມ່?
ໃສ່ເຄື່ອງ ເອີ ໃສ່ເຄື່ອງປຸງເລີຍ ມັນຈັ່ງນົວລູກ. ໂອເຄ ໝົດນັ້ນລະ. ເອີ ໃສ່ຜົງນົວ.
ນ້ຳຕານບໍ່ໃສ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຊິໄປໃສ່ຫຍັງນ້ຳຕານນະ?
ເກືອ.
ພໍເກືອນະ. ນ້ຳມັນຫອຍນະ ກະຕຸກນະ. ເອີ ໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍໄປນິດໜຶ່ງ ບີບໃສ່ໂລດ. ເອີ ພໍ ພໍ ເອີ
ພໍບໍ່?
ພໍລູກ ພໍ. ອັດໄວ້ ຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັນກ່ອນ. ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກໆ ແລ້ວເອົານ້ຳເພີ່ມລົງໃສ່.
ມັນຫອມຂີງ.
ເອີ ແນ່ໆ ແຫຼະ. ຝາໝໍ້ອັນນັ້ນໄວ້ ອັດໄວ້ກ່ອນລູກ. ເອີ ໃຫ້ໄກ່ມັນສຸກກ່ອນບາດນີ້. ອັດເຮັດຫຍັງຕໍ່ບາດນີ້?
ບ່ວງໜຶ່ງພໍເນາະ. ຫຼາຍໂພດບໍ່?
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ບ່ວງດຽວນະ.
ເຮັດແຈ່ວກັບ ບໍ່ແມ່ນ ແຈ່ວນວດເດີຈ້າ ກິນກັບບໍ່ໃຫ້ມັນຄາວ.
ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍເດີ ມັນຊິຄາວ. ເອີ
ມັນຊິຄາວຫຍັງ?
ເອົາໃສ່ອັນນ່າຫຼາຍ ມັນຄາວໄດ໋ ຜົງນົວຫຼາຍ ເກືອຈະໜ້ອຍໜຶ່ງ. ລູກ ເຄື່ອງຂອງນັ້ນໃສ່ແລ້ວເລີຍ ອັດໄວ້ເລີຍເດີລູກເດີ. ມ້ຽນໄວ້ພ້ອມເລີຍ ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍໂລດ ມັນຈັ່ງສະອາດສະອ້າງ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ອັດໄວ້ອັນນັ້ນກະ ເອີ ຈັດການ ເພິ່ນຊິເຮັດແຈ່ວນວດ ມັນມີຫຍັງແດ່ໃນແຈ່ວນວດນະ? ບອກລຸງປ້າ.
ມີໝາກເຜັດ ແລ້ວກະມີແປ້ງນົວ.
ໝາກເຜັດແຫ້ງຂົ້ວກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຜັດປົ່ນກໍໄດ້ ແລ້ວກໍມີຜັກຫອມບົ່ວ ຫອມປ້ອມດິບ ແລ້ວກໍແປ້ງນົວ ເກືອ ແລ້ວກໍຂາດບໍ່ໄດ້ຄືອັນປາແດກເນາະ. ເອີ ໃສ່ເປັນຕອນເລີຍ ເອົາຕອນມັນ ມັນເຄັມນ້ຳ ຕັກເບິ່ງນະ.
โอ้ แจ่วนวดเพิ่นพี่น้อง กินยามมื้อเช้าเพิ่นว่า มาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดขึ้นอาบน้ำเลย ป้า เอาะไก่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นใส่หมากเล่นนำเด้อ เพิ่นแก้คาว เพิ่นเอาหมากเผ็ดแห้งนำ เพิ่นเอาะแล้ว แล้วเพิ่นกะขึ้นไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง น้องนัดนะ น้องทองคือกัน ขึ้นไปล้างหน้าล้างตากะเกียมกินข้าวกินน้ำ สิไปโรงเรียนบัดนี้ เป็นตาแซ่บหอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ นัวบ่ทอง กินมันหมดเด้อ มีแจ่วนวด มีส้มผักพี่น้องเอ้ย น้องนัดเฮ็ดสุกเรียบร้อยครับ พากันกินข้าวก่อนไปโรงเรียน ยังบ่ทันสุกคัก อยากบ่ทองหมากกล้วยนั่น อยากกะเด็ดไปเด้อ เงินก็เอาไปนำ กินข้าวกินน้ำแล้ว ให้มันอิ่มจั่งไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน มีน้ำนัวมันแซ่บเนาะ เอาข้าวจ้ำน้ำมันก็แล้วเนาะ จ้ำโลดทองเอ้ย เฮ็ดเผ็ดโพดบ่นะ เดี๋ยวมันอยากเหนียวเนาะ
ต้มโลดเลยค่ะ
ค้างไว้โลด พากันกิน กินให้มันอิ่ม ข้าวเฮาฮ้อนๆ เนาะ มันแซ่บ ลุกมาเฮ็ดของกินของอยากแต่ดึกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มันจั่งทันโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เบิ่งอยู่ฮ่วมข้อยหาเกี้ยงกว้างนางทองนั่น ลองอยู่ฮ่วมพ่อเจ้า ลองเบิ่ง บ่เป็นผีโลดข้อยว่า เห็นบ่เฒ่าพรน่ะเนาะ จักพี่สังกะมึกกะมักอยู่เลยนะ ปานนั้นก็ยังมีคำเว้ามาติมาเตียนเนาะ บ่ว่าน่าเว้าคำนั้นก็ยังบ่เข้าใจ คันอยากให้ดีขึ้นนี่ก็เอาไปเลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย มันมีคำเว้าคำว่าไปสั่ง มีติมีเตือนเลี้ยงในการนั่นแนวนี้อยู่ โอ้ เสียกูย่อไว้บ่ ปัญญาอ่อน เว้าแล้วก็บ่เข้าใจนะ ด่าซะดอก แซ่บ เด็กๆ เด็กๆ เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง เขาก็อยู่แต่เขา เขาก็อยู่นี่ เขาก็มีความสุขดีเนาะ เล่นก็ได้เล่นนำหมู่นำคู่เนาะ ทองวันเสาร์อาทิตย์กะ
โดย
อยู่บ่นำพ่อเจ้าซะ นั่น บ่อยู่เด็ดขาดมันว่า
หยาบ
หือ มันไก่เหนียวเนาะอันนี้เนาะ มันไก่พันธุ์เหนียว เฮาต้องได้ต้มดนๆเนาะนัดเนาะ มันอยากเหนียวได๋นี่ หากแซ่บ กินน้ำมันก็แซ่บลูก
จ้ำน้ำมันแซ่บ
แซ่บบ่ทอง มันนัว น้องนัดเฮ็ดแซ่บๆ อันหยังเดือนฮือนี่ก็เซ็งบ่ทอง โรงเรียนเจ้าเนาะ เซ็งแล้วก็พักโรงเรียนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เซ็งแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาก็เซ็งกับพักแล้วก็ห้องได้บัดนี้ ทองขึ้น ปีหน้าก็เป็น 4 ปีแล้วอยู่นำเฮาบัดนี้ 3 ปีปลาย 4 ปีแล้วเด้ อิ่มแล้วบ่ทอง น้องนัดยังบ่อิ่ม แล้วเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สิไปโรงเรียนกันบัดนี้ ได้ข้าวแล้ว ทองเอาไปโรงเรียนพร้อมบ่ข้าวก็ ทองก็ถือข้าวไปกินโรงเรียนคาบเพลเด้อพี่น้องเด้
อ เอาไปทุกมื้อเนาะ
เอาไปคู่มื้อแล้ว พากันลืมในสามวานนี่ เอาติบข้าวไปนำ เอาลาไปเลยเด้อคลิปนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า